ถ้าพูดถึงโรคประจำตัวนะครับของครอบครัวผมอาจจะไม่ได้มีอย่างชัดเจน ปัจจุบันนะครับ ทางครอบครัวของผมเนี่ยจะเป็นเรื่องของโรคความดันโลหิตสูง สิ่งที่ผมต้องทำเพิ่มหลังจากนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการหมั่นดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้น อย่างน้อยนะครับโดยการตรวจสุขภาพปีละครั้งเพื่อที่จะป้องกันในเรื่องของการเกิดโรคที่จะตามมา สวัสดีครับ ผมวริศ จริยาบูรณ์นะครับ ปัจจุบันผมทำงานอยู่ที่บริษัท ที วาย เค Filter นะครับ ตำแหน่งของผู้จัดการฝ่ายผลิตนะครับ อันดับแรกคือเรื่องของสถานที่นะครับ สถานที่บริการเนี่ยดูมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาด ตลอดจนนะครับการได้รับการบริการจากทางเจ้าหน้าที่นะครับ คอยต้อนรับดูแลตั้งแต่จุดลงทะเบียน ก็ผ่านขั้นตอนกระบวนการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปพบแพทย์นะครับ ตลอดจนสุดท้ายคือเรื่องของการชำระเงินนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตรงนี้เนี่ยคอยดูแลต้อนรับตลอด มีความเอาใจใส่จากเจ้าหน้าที่พยาบาล มีความเป็นกันเองนะครับ อบอุ่น แล้วก็ในส่วนของเครื่องมือ นะครับที่ใช้ในการตรวจวัดเนี่ยก็มีความทันสมัยแล้วก็ได้รับมาตรฐาน ตลอดจนทีมแพทย์เนี่ยที่สามารถให้คำปรึกษาได้เป็นอย่างดี ซึ่งทำให้ผมค่อนข้างมั่นใจในเรื่องของการรับบริการ